สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จัดประชุมผังน้ำ ครั้งที่สอง โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสาละวิน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช ลงพื้นที่จัดประชุม รับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อกำหนดขอบเขตเส้นทางน้ำ และแจ้งให้ประชาชนทราบ ถึงพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ระดับต่างๆ การใช้ประโยชน์ที่ดินในระบบทางน้ำ เพื่อไม่ก่อให้เกิดการเสี่ยงเบี่ยงเบนทางน้ำ หรือสิ่งกีดขวางการไหลของน้ำในระบบทางน้ำ เช้าวันนี้ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายบุญสม
นาย
ชลพิทักษ์วงศ์ รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นประธานในการประชุมผังน้ำครั้งที่สอง โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสาละวิน โดยมีนายวิวัฒน์ มณีอินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคหนึ่ง กล่าวรายงาน ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ประกอบด้วย คณะกรรมการลุ่มน้ำ คณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ผู้แทนจากท้องถิ่น ผู้แทนจากชุมชน สื่อมวลชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก ร่วมแสดงความคิดเห็น ตรวจสอบความถูกต้องและความสมบูรณ์ของข้อมูล รายงานประกอบร่างผังน้ำ เข้าร่วมประชุม
สะท้อนถึงปัจจุบันแล้วเรากำลังนำสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้
ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไปดูว่าเราจะ ออกมาตรการไหนหรือเราจะทำ
โดยไม่มีผู้คัดค้าน ประชาชนส่วนใหญ่ให้การส่วนร่วมเป็นอย่างดี
ตัวลำคลองหรือว่าตัวแม่น้ำก็ทีนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเจริญ
และผู้มีส่วนได้เสียจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อร่างผังน้ำและรายงานประกอบผังน้ำ
ที่ออกมาและการที่ตั้ง ที่การตัดสินใจ ก็ให้ข้อเสนอแนะ จากที่ปรึกษา
อะไรคือการกำหนดพื้นที่การใช้ประโยชน์นะครับว่าพื้นที่นี้บริเวณไหนควรจะเหมาะสมในการเป็นพื้นที่สำหรับอะไร พื้นที่ตรงไหนเหมาะสมสำหรับการพัฒนาเป็นชุมชน พื้นที่ไหนควรเหมาะสมสำหรับเป็นพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรม
คือหนึ่งระดับตำบลอันนี้คือระดับตำบลนะครับสองก็คือที่ ที่แสดง สามแสดงขอบเขตระดับ นะครับ กัดเหมือนกันแต่ว่าไอ้ร้อยปีเนี่ย return period ร้อยปีรอบปีการเกิดซ้ำร้อยปีอ่ะโอกาสเกิดมันหนึ่งในร้อยเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับมันก็มันใหญ่ไปก็ไม่ดีนะครับมันต้องเหมาะสมพอดีใช่ไหมครับเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับส่วนที่สองคือภาคประชาชนส่วนใหญ่ที่ให้ข้อเสนอแนะวันนั้นก็จะพูดถึงการพัฒนาโครงการมีความต้องการว่าตรงไหน ที่จะควรทำเขื่อนป้องกันตลิ่งตรงไหนควรจะสร้างอาคารสร้างพัฒนาแหล่งน้ำอยู่ซึ่งผังน้ำเนี่ยก็จะมีข้อมูลประกอบเมื่อเราทำเสร็จเราเลยนะครับหากทางหน่วยงานของรัฐอนุญาตหรือ ให้มีการก่อสร้างสิ่งใดก็ตามโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผังน้ำประชาชนก็มีสิทธิ์ทักท้วงได้ โดยฐานข้อมูลเดียวกัน นะครับจากเดิมที่เราไม่เคยมีฐานข้อมูลชุดแบบนี้เลยประชาชนก็สามารถใช้ฐานข้อมูลชุดแบบนี้เอามาแจ้งภาครัฐได้ว่าท่านอนุญาตไปโดยคำนึงถึงเรื่องนี้หรือไม่คำนึงถึงผังน้ำหรือไม่อันนี้ก็เป็นประโยชน์ทั้งภาครัฐและก็ภาคส่วนประชาชนด้วยครับ คืออยู่ในสภาวะปกติไม่เกิดผลกระทบกับราษฎรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือว่า วันนี้เรามาทำผังน้ำ ของลุ่มน้ำสารวินโดยเฉพาะที่แม่เสลียงเราเห็นภาพวันนี้เลยนะครับว่าวันนี้อยู่ในฤดูฝนเนาะ เราเห็นน้ำในแม่น้ำยมไหลผ่านแล้วก็ช่วงที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วมันล้นออกมาตลิ่ง ตรงเนี้ย ผังน้ำจะมีข้อมูลสำคัญให้เลยว่ามันหลากล้นออกมาตลิ่งเรามีความจำเป็นต้องใช้ที่ดินก็ต้องมีมาตรการแก้ไขเพื่อให้น้ำมันหลากไหลไปได้ในอัตราเท่าเดิมมันจะได้ไม่เกิดผลกระทบเหมือนที่เราทราบกันดีครับว่ามีการถมที่ถมทางในที่ลุ่มต่ำนะครับแล้วก็ทำให้น้ำมันไหลไปท่วมในพื้นที่อื่นอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบวันนี้เนี่ยพรบทรัพยากรน้ำมีกำหนดให้มีการจัดทำผังน้ำชัดเจนนะครับแล้วก็มีข้อเสนอแนะด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญในการที่จะให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเอาไปประกอบเป็นปัจจัยในการออกแบบผังเมืองนะครับ
จบข่าว เพชรไทยไทยสารวิน สถานีวิทยุ คลื่นเสียงสารวิน อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน รายงาน